นี่ทุกคนรู้กันไหมครับ ครั้งหนึ่งครูบาโตท่านจะสร้างท้าวเวสสุวรรณแต่ยังไม่ทันได้เริ่ม ก็มีคนฝันเห็นแล้วมาขอร่วมบุญด้วยทันทีครับ นี่คือหนึ่งเรื่องเล่าจากครูบาโต ลูกบุญธรรมและศิษย์เอกของหลวงปู่ละไมทิตตามโนครับ วันหนึ่ง ครูบาโตท่านมีความคิดที่อยากจะสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณไว้ที่วัด จึงอธิษฐานในใจบอกหลวงปู่ละไมเอาไว้ก่อนครับ จากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดพะเยา เพื่อที่จะไปหาช่างปั้น สอบถามราคาการจัดสร้าง ซึ่งรวมๆแล้วก็ใช้เงินอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ครูบาโตท่านจึงขอกลับมาคิดดูก่อน เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ช่างปั้นที่พะเยาก็โทรกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น เขาเล่าว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แต่ทั้งภรรยาและลูกชายต่างก็ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณในวันและเวลาที่ไม่ตรงกันครับ แต่รายละเอียดทุกอย่างตรงกันหมดเลย เห็นชัดเหมือนกันทุกคน ครอบครัวนั้นจึงเชื่อทันทีว่า นี่คือปาฏิหาริย์จึงบอกครูบาโตว่า พวกผมขอรับเป็นเจ้าภาพครึ่งหนึ่งครับ ครูบาโตก็รับคำและให้บรรจุของสำคัญไว้ในองค์ท้าวด้วย ทั้งประหลอดกรอ หมากพลูนปูนยา ปิรามิดและพระประหลอดครับ รวมถึงวัตถุมงคลของหลวงปู่ละไมที่ท่านเมตตาไว้ ระหว่างที่ช่างปั้นแบบก็ได้กระจายบุญออกไป ให้คนมาอธิษฐานขอร่วมบุญ แล้วก็เริ่มมีข่าวว่ามีคนได้รับโชคลาภบางคนค้าขายดีขึ้น บางคนถูกรางวัล และบางคนก็ได้งานอย่างที่ไม่คาดฝันครับ สุดท้ายแล้วจึงระดมทุนสร้างเสร็จภายในเวลาไม่ถึงเดือน ด้วยทุนที่เกือบครึ่งล้านครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ หรือคนที่เดินทางมาจากแดนไกล ต่างก็มากราบมาขอพรและมาแก้บนกับองค์ท้าวเวสสุวรรณกันไม่ขาดสายเลยครับ ก็ใครที่ชอบเรื่องแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Moorti Siam นะครับ ขอบคุณครับ